ลูกไก่หนึ่งอาทิตย์นะครับ ลูกไก่หนึ่งอาทิตย์โตเร็วมากนะครับ เวิร์มันแลนนะครับ แข็งแรงมากนะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ไอเดียวนะครับ ไอเดียวจะมา บอกเคล็ดลับนะครับพ่อแม่พี่น้อง บอกเคล็ดลับหรือเทคนิคนะครับพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงไก่จังไดนะครับพ่อแม่พี่น้องให้มันใหญ่เร็วนะครับเลี้ยงไก่จังไดให้มันใหญ่เร็วนะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า ก่อนจะไปชมคลิปกันก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอเดียวนะครับ อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเสียงนะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมนะครับพ่อพี่น้องนะครับ เสียงพัดลมนะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนแหน่จักหน่อยบ่ว่ากันนะครับพ่อพี่น้องอ่า มา เบิ่งนำกันเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจีแผนกล้องหน้าให้เบิ่งนะครับแล้วก็จีสอนเคล็ดลับไปนำนะครับ ว่าเลี้ยงไก่จังใดให้มันใหญ่เร็วนะครับพ่อพี่น้องแล้วก็ได้ขายเร็วนะครับพ่อพี่น้องไปไปชมกันครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นคอกที่เตรียมไว้นะครับ คอกประมาณนี้จะมีอยู่ประมาณสิบสามคอกนะครับพ่อพี่น้องมีสิบสามคอก แต่ละคอกนี่ใกล้จะหนึ่งหมื่นสามพันตัวขึ้นไปนะครับ แต่ละคอกนะครับพ่อพี่น้อง อ่าอยู่กับจิพาเบิ่งลูกไก่นะครับ นี่คือลูกไก่ หนึ่งอาทิตย์นะครับพ่อพี่น้องลูกไก่หนึ่งอาทิตย์นะครับก็จะโตประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้เบิ่งครับจับได้บ่เนาะ นี่ครับ นี่คือลูกไก่หนึ่งอาทิตย์นะครับพ่อพี่น้อง บ้านเขาต้องเลี้ยงประมาณจากอาทิตย์นะครับ ถึงจะได้ขนาดนี้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังนะครับ เคล็ดลับนะครับเลี้ยงไก่ให้ได้ประมาณสี่สิบห้ามื้อได้ไก่เอ่อสามกิโลนะครับน้ำหนักสามกิโลนะครับ อ่าเคล็ดลับคือนะครับพี่น้อง เขาต้องเฮ็ดโรงนะครับ อ่าเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดโรงไก่ต้องเฮ็ดแบบว่าเป็นปิดทึบไปเลยนะครับพี่น้องปิดทึบไปเลย แล้วก็ติดไฟนะครับพี่น้องติดหลอดไฟ เพื่อที่จะบ่ให้แสงข้างนอกเข้ามา แล้วก็ความมืดข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับพี่น้อง เขาจะเลี้ยงไก่แบบว่า อ่า ให้มันกินอาหาร ประมาณ จากชั่วโมงแหละพี่น้องหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพี่น้องให้มันกินอาหารยี่สิบชั่วโมงนะครับพี่น้อง ยี่สิบชั่วโมง เวลาพักผ่อนไก่ ก็คือปิดไฟนะครับ ปิดไฟให้ไก่นอนนะครับ แค่สี่ชั่วโมงเองนะครับพี่น้องสี่ชั่วโมงนะครับอ่าจำไว้นะครับพี่น้องให้มันกินอาหารยี่สิบสี่ ยี่สิบชั่วโมงนะครับ กินอาหารยี่สิบชั่วโมงแล้วก็อ่าพักผ่อนแค่สี่ชั่วโมงนะครับพี่น้องคือปิดไฟมันไก่มันก็จะนอนเองนะครับ อันนี้คือแบบว่าถ้าเขาเปิดไฟไว้ ไก่มันก็จะกินอาหารตลอดนะครับ กินอาหารกินน้ำตลอดนะครับพี่น้องกินอาหารกินน้ำตลอด เพราะว่ามันบ่รู้ว่าโลกภายนอกเขาโลกข้างนอกนะครับพ่อพี่น้องมันบ่รู้ว่าโลกข้างนอก กลางคืนเป็นจังใดกลางวันเป็นจังใดนะครับ เพราะว่าเขาสอนให้มัน ใช้ชีวิตได้นี่ตั้งแต่น้อยนะครับพี่น้องอ่ากินอาหาร ถึงเวลานี่อ่าพักเวลานี่นะครับพี่น้องมันจะคล้ายๆแบบคนนะครับพี่น้องอ่า ประมาณนั้นครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับเลี้ยงไก่ให้โตเร็วนะครับพี่น้องถ้ามันแห้งกินอาหารหลายส่ำใดนะครับ ไก่ก็สิ ใหญ่เร็วส่ำนั้นนะครับพี่น้อง ถามถึงความแข็งแรงนะครับพี่น้องเวลาถามถึงความแข็งแรงว่าไก่มันจะแข็งแรงบ่นะครับพี่น้อง ที่แบบว่าเวลาพักผ่อนไก่มันหน่อยแล้วมันกินหลายๆสิมันจะแข็งแรงบ่นะครับ มันก็มีแบบว่าจังใดล่ะ บางตัวก็บ่แข็งแรงนะครับพี่น้องแต่ถามว่าไก่นี่ที่ เช็คสภาพอยู่ทุกอาทิตย์นะครับพี่น้องจะตรวจไปให้แบบว่าชั่งน้ำหนักอยู่ตลอดว่าอาทิตย์หนึ่ง ต้องชั่งน้ำหนักจับหาตัวมาชั่งประมาณสิบรอบนะครับพี่น้องว่ามันน้ำหนักมันอยู่ในเกณฑ์บ่ ไก่มันขาเปบ่หรืออย่างบ่นะครับถ้ามัน เกิดผิดปกติ ทางหมอยานะครับเขาก็สิมา ให้ยาทางอันน้ำนี่ครับพี่น้อง ทางน้ำเขาจะไปผสมน้ำผสมอยู่ในถังนะครับผสมอยู่ในถังแล้วก็น้ำก็จะปล่อยมาให้ไก่กินนะครับพี่น้องอ่าก็จะเป็นน้ำยานะครับแต่ขันไก่บ่มีปัญหากะ ไก่ก็สิบ่ได้กินยานะครับคล้ายๆวิตามินแหละครับเสริม ภูมิร่างกายในร่างร่างกายมันนะครับพี่น้องประมาณนั้นครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องคนใดสนใจอยากนำไปใส่ลองเบิ่งกะ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเพื่อมันจะอ่าอย่างล่ะ มันอาจจะเพิ่มต้นทุนหลายจริงแต่ ผลผลิตมันอาจจะได้เร็วนะครับพี่น้องมันอาจจะได้เร็วนะ กะลองนำไปใช้เบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันจะ แม่นคือเดี๋ยวว่าบ่นะครับไก่มันสิใหญ่เร็วบ่หรือจังใดนะครับพี่น้อง เพราะว่าลูกเจี๊ยบคือกันเบิดนะครับคือบ้านเฮานะครับแต่การเลี้ยงของเขา อ่ามีระบบนะครับมีระบบอ่า ระบบความสะดวกสบายเอาง่ายๆครับพี่น้องพวกอาหารก็แล่นในรางคนก็บ่ได้มาป่วยอาหารนะครับพวกน้ำก็แล่นในท่ออย่างเดียวนะครับคนก็แค่ยามมาตรวจเบิ่งไก่นะครับตรวจเบิ่งไก่ว่ามีไก่ตายบ่ ไก่สุขภาพเป็นจังไดนะครับพี่น้องก็เขาก็ดูแล แต่ต้องมีการมีความใส่ใจนะครับมีความใส่ใจ มีความใส่ใจระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเลี้ยงไก่เขาจะปล่อยปลาละเลยบ่ได้นะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับเทคนิคง่ายๆนะครับ อ่า เดี๋ยวก็มาบอกพี่บอกน้องนะครับเพื่อได้นำไปใช้ในชีวิต จริงนะครับหรือเอาไปประกอบเป็นธุรกิจของตัวเจ้าของนะครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องก็ไอเดียวก็มาสอนเทคนิคง่ายๆนะครับการเลี้ยงไก่ เลี้ยงจังใดให้ง่ายเร็วนะครับพี่น้องอาจจะ มีประโยชน์บ่หน่อยก็หลายนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าถ้าพี่น้องคนใดสนใจก็ลองไปใส่เบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันแม่นที่ไอเดียวเว้าบ่นะครับว่ามันสิใหญ่เร็วคือไอเดียวเว้าบ่หรือไอเดียวขี้โม้นะครับพี่น้องอ่า อ่าสำหรับมื้อนี้แต่ก่อนจะจากจะลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด อ่า Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอเดียวนะครับสำหรับวันนี้ไอเดียวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ